แนะนำตัวหน่อยครับว่านี่คือหน่วยงานอะไร
นี่คือมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินสาขาเชียงรายครับ
และชื่อว่าเป็นงานของมูลนิธินี่คือเป็นจากอาสาสมัครเหรอครับหรือว่าไง
มันมีทั้งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร แต่ถ้าพูดถึงในเชียงรายเนี่ย ในสาขาเชียงรายมันเป็นอาสาสมัคร
ส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่ครับ
และงานที่มูลนิธิต้องทำนี่มีงานอะไรบ้างครับ
มูลนิธิทำทุกอย่าง ร้องประชาชนร้องขอมาแล้วก็ออกไป
จับงูก็ทำ
ทำยางรั่ว
เปลี่ยนยางรถก็ทำ
ทุกอย่างครับ
อุบัติเหตุช่วยเหลือ
ก็ทำ
และส่วนใหญ่ในหนึ่งคืนนี่จะทำอะไรเป็นหลักครับ
ก็เนี่ยช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ อุบัติเหตุส่วนใหญ่
ทางถนนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วอย่างทางน้ำก็เราก็มีชุดประดาน้ำ
อ๋อมีชุดประดาน้ำด้วย
ใช่ครับ มีชุดประดาน้ำด้วย
แล้วอุบัติเหตุทางถนนนี่ส่วนใหญ่นี่เกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ประมาท ความประมาท แล้วก็เมา
เมาซะส่วนใหญ่
เมากับประมาทสองอย่างควบคู่กัน
ในคืนคืนหนึ่งนี่อุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทแบบเมานี่คืนหนึ่งนี่ประมาณกี่ครั้ง
ถามว่าเฉลี่ยนะ เฉลี่ยมีอุบัติเหตุทุกวันนะ
ทุกวัน
ในจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองของเรามีทุกวัน
แล้วถ้าสมมติอยากจะให้คำแนะนำกับผู้ที่ขับรถใช้ท้องถนนจะให้คำแนะนำว่าไงครับ
มีสติครับ ผมขอให้มีสติ อย่างเดียวเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อยากจะทราบว่างานกู้ภัยเนี่ยที่ว่าเป็นอาสาสมัครงานกู้ภัยเนี่ยในแต่ละคืนทำงานอะไรบ้างครับ
อ๋อในแต่ละคืนมันก็จะมีเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือว่าการช่วยเหลือกิจการของตำรวจเนี่ยค่ะกิจการของตำรวจก็คือ ระงับเหตุทะเลาะวิวาทหรือว่าไป อ่า ตรวจดู เหตุรถชนว่ามีผู้บาดเจ็บไหมหรือว่าอะไรยังไง ถ้ามีผู้บาดเจ็บก็จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้โรงพยาบาล หรือไม่ชาวบ้านเดือดร้อนข้างบ้านกินเหล้า ทะเลาะวิวาทกันก็ไป ดูแลแทนตำรวจเขาที่เขามีงานอย่างอื่นเยอะกว่าอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจับงูอะไรก็แล้วแต่ เหมือนเป็น อาสาตำรวจไปด้วยเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าตำรวจไม่ว่าง
คือเกิดเหตุการณ์อะไรก็รับทำ
ใช่
แล้วถ้าอย่างเราต้องการจะติดต่อ พอจะมีเบอร์ติดต่อฉุกเฉินอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋อก็โทรไปได้เลยค่ะหนึ่งหกหกเก้าเขาจะประสานกันเองเลย ถ้าเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งนี่มันจะติดยากหน่อย
ตำรวจรับอยู่
ถ้าติดถ้าติดโทรแล้วติดเลยก็คือหนึ่งหกหกเก้า
หกเก้า
หนึ่งหกหกเก้า
เราจะมุ่งหน้าไปที่จุดเกิดเหตุนะ แล้วเจอกัน แล้วเจอกัน
ตัดใด ตัดใดอ่ะ
หัวสิบทีม
Standing in the wake of devastation, when you were waiting on the edge of the island,
ไทยอุบัติเหตุ เจอละ เออรถรถลง
if the cataclysm raining down, insides crying, save me now. You were there possibly
กำเอาไฟฉายคือไอ้กำ บอกบอกไปป้านเจ๊มนบอกเอาไฟฉายกำ
Do you feel cold and lost in desperation? You build up hope, but failure's all you know.
อาฟังครับ
Remember all the sadness and frustration, and let it go.
สยามนะเขาช่วยทุกอย่างจริงๆต้องต้องต้องขอบคุณนะ ครับสยามครับ
ภูมิใจครับ
ครับ นี่ครับรถตามมา ใช่เลย นี่ ดีครับ
You would not believe your eyes if ten million fireflies lit up the world as I fell asleep. 'Cause they'd fill the open air and leave teardrops
แตกหมด
นี่ครับ
ครับ อันนี้เป็น รถชนนะครับที่สันโค้งน้อย อันนี้
เนี่ย
ที่เห็นด้านหน้านู้นเป็น ตัวชนครับ ตอนนี้ <laughs> เป็นเหตุการณ์เดียวกันนะครับ เพราะว่า
ชนแล้วหนีอ่ะ
คันคันก่อนหน้านู้น
ชนไปแล้วมอน้ำชน
ชนชนแล้วก็ ไปอยู่ถึงนู่น กำนะครับกำได้แค่นี้แหละ ก็ ที่เห็นนะครับ กระจกแตก จะหนีจะหนีฮะ
คือเขาผิดใช่ไหมครับคันนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผิดครับ ตอนแรกก็นึกว่าถูก
ฮะ
ครับ แล้วเจอกัน
โอ้อาการหนักนะครับเนี่ย ตู้เปิดไม่ได้เลย
ไปไหนนะครับเนี่ย
ไม่รู้ฮะ
ตามล่าครับ
สองแปดแปด
A N X, el orfanato.
ศูนย์หนึ่งศูนย์ฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งปุ่นมัน มีกันรถกระบะโต๊ะเมตร
โอ้ ว่ารถไหลอ่ะ
รถไหลนะ
เนาะ
พระพุทธศาสนาของเรานั้นมีคำสอนที่เน้นเรื่องของความไม่ประมาทเป็นอันมาก ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานก็ยังตรัสสั่งเป็นปัจฉิมโอวาทว่า จงอย่าประมาท คำว่าจงอย่าประมาทจึงเป็นหัวใจสำคัญ ที่เราทุกคนสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ที่ท่านบอกว่าอย่าประมาทก็คืออย่าประมาทในเวลาว่ายังมีอีกมาก อย่าประมาทในอายุ ว่ายังเยาว์วัย อย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง อย่าประมาทในวัยของเราว่ายังหนุ่มยังสาว อย่าประมาทในธรรมะว่าเอาไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำ ใครก็ตามที่ตกอยู่ในความประมาท เขากำลังตกอยู่ในอันตราย ยกตัวอย่างง่ายๆ วิศวกรที่พากันสร้างเรือไททานิกขึ้นมา คนเหล่านี้เชื่อมั่นว่าไททานิกไม่มีทางที่จะอับปางกลางทะเลเด็ดขาด แต่ทันทีที่เรือแล่นออกจากท่าได้ไม่นาน เรือซึ่งเชื่อกันว่าไม่มีทางที่จะล่ม สุดท้ายก็ล่มลงมาแล้วก็มีผู้บาดเจ็บล้มตาย มากมายหลายพันคน นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นก็เป็นเพราะความประมาทนั่นเอง ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย คนประมาท ก็เหมือนคนที่ตายแล้ว คนไม่ประมาทไม่มีวันตาย ย้ำอีกครั้งหนึ่งให้จำกันง่ายๆว่า ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย คนไม่ประมาทไม่มีวันตาย คนประมาทไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายแล้ว ฉะนั้นใครก็ตามที่ดำรงชีวิตด้วยความประมาทก็เหมือนตายไปแล้วครึ่งตัว ส่วนใครก็ตามที่ไม่ประมาทก็มีโอกาสที่จะมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ ก็เลือกเอาก็แล้วกันว่าเราจะดำรงชีวิตด้วยความประมาท หรือจะดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารัก ด้วยใจ
เชี่ย